สวยเหลือเกิน
ไม่เห็นหัวกูหรอกมีกล้องใหม่เนี่ย
ก็เห็นหัวเธอเนี่ย
ไปเนี่ยไปไม่ยอมกลับ
โอ้แต่งตัวสวยเหลือเกินโพส
Sexy เหรอ
โอ้โหเซ็กซี่เหลือเกิน
มา ขอที
โอ้โห
เป็นไร
เธอมากินอะไรนะ
เดี๋ยวมึงนี่ดูต้นแก่เลยเหรอก่อนยังไม่นอกเลยเจ็ดสิบเลยเนี่ย
น่ารัก
ไหนอะค่ะ
มันจะรอมาให้
นี่โคตรกลัว
สีดำไปไหน
เอาสีดำเสื้อเราไงเนาะ
สีดำไปไหนเนี่ย
ก็เสื้อเราใส่ยังไงสีดำอะ
เอาเสียเหรอ
อย่างดีใครจะเสียล่ะ
ไปอยู่ช่วยไปชอบนะยังไม่ชอบมาหา
<coughs> ได้กินยังเนี่ยเราจะซื้อให้กิน
แล้วแกล่ะ
ทำไม
แล้วแกล่ะ
จะกินกี่ไม้
สองสาม
กี่ไม้ห้าไม้
เออนะ
เอาไว้ให้ห้าไม้นะ
เฮ้ยเอง กูมีผัวใหม่แล้วนะ
พูดหนา
นี่นะ
นี่เหรอขัวใหม่ เฮ้
ไม่ได้ถ้าแกตบกูทำไงอ่ะ
ไม่ไม่ตบหรอกแล้วใครจะกล้าตบคนสวยแล้ว
กูรักแกคนเดียวนั่นแหละ
นี่ <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าผัวใหม่อยู่เลย
เลย พูดค่ะ
โอ้โหเสียง โอ้โหอ่อยเหลือเกินโอ้โหดูดิ
โอ้ไป วางยาแก
เราจ่ายให้นะห้าไม้ ไปเลยไปร้อยห้าสิบไปปะ
ครับพี่
โอเค
ไปโรงแรมก็มา
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวเราจะไปแล้วกลับแล้ว
เอ้ยอย่าไปยุ่งผัวเขาลงมา
เออ
ผัวกูยุ่ง
เออ
พ่อแกอยู่นู้น
ขอเล่นโกโปรหน่อย
ไม่เอา
โอเค
ให้เขาห้าไม้ใช่ไหมลูก
ให้ให้แผนห้าไม้เอานะ
ไอ้วัดไอ้วัดขับไปเลย ขับไปเลย
โอเคเราไปก่อนนะ
มาแล้วมาเลย
มาแล้วมาเลย
ตามไปไหน
กลับบ้านแล้วดิ
ไม่ใช่ลุงอ่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่เห็นหัวกูแล้วไม่เห็น
ไม่ไปบ้านลุงแม็กอะ
ไม่เห็นหัวข้าเลย
ทำไม
มีกล้องใหม่ไม่ยิ้มลึงข้าเขาแล้ว
<laughs> เออไม่อยู่ไม่ไม่ไม่เห็นแล้วไง
ทำไมไม่ใส่แมส
เดี๋ยวเราจะใส่แล้วไง
เนี่ยใส่มั้งเลยเนี่ยใส่มั้งเลยเนี่ย
โอเคเราขอโทษเราพี่เลี้ยง
อ่ะใส่มั้งเลยเนี่ยใส่มั้งเลยอ่ะให้ใส่อ่ะถอดถอดเลย
<laughs> โอ้โห โอเค โอ้ โอเคอะ
แล้วโทรศัพท์อ่ะ
โอเคเราไปก่อนเดี๋ยวเราจ่ายให้เธอ ห้าไม้นะออมนะพี่โอนให้ให้เธอ
ท้องยังอ่ะ
ยังไม่ท้องเลยนะ
มีว่างเปล่า
ไม่ว่างหรอก
เข้าแรกกันไหม
โอเค เราไปก่อนแล้ว
รักตัวเองนะ
โอเครักเหมือนกัน